สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนังมินิซีรีส์ที่เราจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าเมนูแซบท่านประธาน จะเป็นอย่างไรเมื่อนักเขียนนิยายติดเรทเรื่องดัง อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเธอถูกดึงเข้าไปในนิยายที่ตัวเองแต่ง และกลายเป็นตัวละครหลัก ต้องมาพัวพันกับความสัมพันธ์ยุ่งเหยิง เพราะตัวละครในนิยายที่เธอเขียน ตัวละครหลักจะต้องมีความสัมพันธ์อันเร่าร้อนกับพระเอกในนิยาย ซึ่งเธอก็พยายามจะหนีออกจากโลกในนิยาย และกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง แบบนี้เรื่องราววุ่นวายของเธอจะเป็นอย่างไร แล้วเธอจะกลับสู่โลกความเป็นจริงได้ไหม เราต้องไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ เปิดเรื่องมาเราจะได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ เธอกำลังยืนอยู่หน้าร้านอาหาร เนื้อตัวของเธอได้เปื้อนสีแดง ซึ่งมันคล้ายเลือดและก็ถือมีดอยู่ด้วย เธอได้มองเข้าไปในร้านอาหาร และก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับสาว อย่างสวีทหวานเลยแหละ ชายหนุ่มคนนั้นก็คือแฟนของเธอนะคะ เธอรู้สึกโกรธมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของเธอกับเขา แถมร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เธอจองมาอย่างยากเย็น แต่หมอเนี่ยเอาผู้หญิงคนอื่นมาทานข้าวด้วย เธอจึงพูดออกมาว่าคิมโดกยอง ยังไงวันนี้นายต้องตายแน่ แล้วเธอกำลังจะเดินดุ่มๆเข้าไปในร้านอาหาร แต่เธอก็ถูกตำรวจหญิงคนหนึ่งสกัดตัวเอาไว้ และก็ได้นำตัวเธอไปที่โรงพักนะคะ หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าซอยอนซอ เป็นนักโภชนาการที่มีความสามารถ เธอก็ได้ร้องไห้และระบายให้ตำรวจฟัง วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของเราแท้ๆ แต่เขากลับป้อนเนื้อให้ยายนั่น ทั้งๆที่ร้านนั้นนะฉันจองยากมากเลยนะ แถมไอ้สารเลวนั่นนะใส่นาฬิกาที่ฉันซื้อไว้ให้ด้วย ตำรวจก็ได้ถามว่าที่ตัวเธอเลอะสีแดงอะใช่เลือดหรือเปล่า นางเอกก็ได้บอกว่ามันคือบีทรูท ตำรวจก็ได้ถามว่าไหนว่าวันนี้เป็นวันนัดครบรอบกับแฟนไง แล้วบีทรูทเนี่ยมันคืออะไร นางเอกก็ได้ระบายต่ออีกว่า เจ้านายของฉันน่ะไม่ยอมกินไส้กรอก เจ้านายเวรนั่นมันไม่ยอมกระเดือกไส้กรอกลงไปดีๆ แล้วเธอก็ได้พูดถึงวิธีการทำไส้กรอกนะคะ เธอก็ได้บอกว่าเธอลองทุกๆอย่างใส่ลงไปในส่วนผสมของไส้กรอกแล้ว แต่ไม่ว่าลองอะไรก็แล้วแต่ไอ้เจ้านายก็จะไม่แตะอาหารของเธอเลย แถมส่งกลับมาให้เธอทำใหม่ ทำแล้วทำเล่าทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่อยู่นั่นแหละ ไอ้เจ้านายเวรนั่นบอกให้ใส่ไส้กรอกในเมนูอาหารกลางวันทุกวัน จนกว่าจะได้รสชาติเหมือนที่เขาเคยกินตอนเด็ก ฉันก็ทำทุกอย่างเพื่อเจ้านายที่ไม่เคยเห็นหน้า เหตุผลที่แฟนฉันนอกใจน่ะหรอ ก็เพราะว่าเจ้านายเวรนั่นแหละทำให้ฉันไม่มีเวลาไปพบกับแฟนของฉัน วันต่อมานางเอกก็ได้มาทำงานตามปกติ ที่โรงอาหารได้เห็นไส้กรอกใส่บีทรูททุกคนก็หยีไม่อยากจะทานกันสักคน นางเอกได้เข็นรถอาหารออกไป แล้วก็ดันไปเจอกับแฟนของเธอนะคะ เธอไม่รอช้าสาดอาหารใส่เขาเต็มๆ แต่นี่เป็นเพียงแค่เธอคิดและก็จินตนาการ ซึ่งเธอไม่ได้ทำจริง นางเอกก็ได้บอกกับเขาว่าเธอมีเรื่องอยากจะคุยกับเขาสักหน่อย เป็นเรื่องเมนูอาหารของท่านประธาน แต่ที่จริงแล้วเธอจะคุยเรื่องส่วนตัว ซึ่งแฟนของเธอเป็นเลขาของท่านประธานนะคะ ทั้งคู่ก็ได้เข้าไปในลิฟต์ นางเอกก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหน แต่แฟนของเธอก็รีบบอกเลิกเธอทันที นางเอกก็เลยถามว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม เมื่อวานนะเธอไปเห็นที่ร้านอาหาร แต่แฟนหนุ่มของเธอดูไม่ได้ตกใจอะไร และก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยสักนิด แถมกลับบอกว่าร้านอาหารนั่นอร่อยจริงๆนะ แต่ว่าที่นั่นนะคงจะจองยากมากสิ นางเอกก็พูดสวนว่าฉันยอมรับว่าทำโอทีบ่อยพลาดวันครบรอบของเราหลายครั้งต่อหลายครั้ง จึงทำให้นายเหงา ฉันยอมรับก็ได้แต่นายกล้านอกใจฉันได้ยังไง เขาก็พูดสวนว่าใครเขานอกใจเพราะเหงากันล่ะเป็นเพราะเบื่อแล้วตั้งหากเดี๋ยวนี้พนักงานไม่กินไส้กรอกกันเลยใช่ไหมล่ะแค่กินไม่กี่อาทิตย์ก็เบื่อกันแล้วแต่ว่าฉันน่ะกินมาเป็นปีเลิกกันไปเถอะฉันเบื่อเต็มทนนางเอกได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกเธอจึงมานั่งดื่มคนเดียวจนเมาและก็ได้นั่งด่านั่งบ่นในแฟนเก่าของเธอสารพัดจังหวะนั้นนะเธอได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งได้พูดกับพนักงานที่ชงเครื่องดื่มบอกว่าให้ทำใหม่ให้เขาทำใหม่ทำแล้วทำเล่าเธอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหไปใหญ่เพราะว่าคนนั้นคล้ายกับประธานที่เธอเกลียดนักเกลียดหนาเธอจึงไม่รอช้าเดินเข้าไปหาเขานะคะและก็พูดว่าไม่ว่าอะไรที่เขาให้มาแล้วก็แค่กระเดือกลงไปไม่ได้หรือไงรสชาติที่เคยกินตอนเด็กรสชาติแห่งความทรงจำที่ลืมไม่ลงไม่ได้กินก็ไม่มีใครตายสักหน่อยแต่ว่าฉันน่าจะต้องเป็นคนไปสรรหารสชาติที่ฉันไม่เคยได้กินต้องทำไส้กรอกที่ฉันไม่ชอบด้วยซ้ำต้องทำโอทีจนฉันไม่มีเวลาไปเจอหน้าแฟนแฟนฉันก็นอกใจถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าหมาบ้าข้างไส้กรอกคนนั้นฉันก็คงร่าเริงกว่านี้แล้วก็คงไม่ทำให้แฟนเบื่อหรอกเพราะฉะนั้นนะให้ลองรสอื่นบ้างอย่าลองกินแต่รสเดิมเขาก็พูดสวนว่าผมไม่เบื่อรสชาติที่ผมชอบผู้หญิงที่ถูกใจผมไม่มีทางเบื่อไม่มีวันทั้งสองคนก็ได้จ้องมองตากันไปกันมาทั้งคู่ได้มีค่ำคืนอันเร่าร้อนด้วยกันเขาก็ได้ถามว่าคุณจะไม่เสียใจใช่ไหมปกติผมไม่ทำกับคนเมาหรอกนะเธอก็ได้ผลักเขาลงบนเตียงเธอก็ได้บอกว่าฉันก็ไม่ทำกับคนที่ไม่รู้จักชื่องั้นนี่ก็แค่วันไหนล่ะนะพอรุ่งเช้านางเอกก็ได้สติและก็ตกใจมากเธอจึงรีบวิ่งออกไปแถมยังทิ้งเงิน สองแสนวอนเอาไว้บนเตียงจังหวะนั้นนะพระเอกที่ตื่นขึ้นมาก็ได้มาเห็นบัตรพนักงานของเธอนะคะเขาก็ได้ยิ้มออกมาทางด้านซอยองซอเธอกำลังนั่งบ่นตัวเองอยู่นะคะว่าที่ไปนอนกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้แถมยังลืมบัตรพนักงานอีกด้วยตอนนั้นเธอก็ได้รับจดหมายจากท่านประธานให้เรียกตัวเข้าไปพบพอเธอเข้าไปพบท่านประธานก็ต้องตกใจเพราะผู้ชายคนนี้คือคนที่เธอนอนด้วยเมื่อคืนนี้นาเขาก็ได้ถามเธอนะคะตัวผมนั้นมีค่าแค่สองแสนวอนเองหรอนางเอกก็พยายามตีหน้าซื่อนะคะทำเป็นไม่รู้เรื่องพระเอกก็พูดสวนว่าเธอแกล้งจำไม่ได้หรอแล้วก็ยื่นบัตรพนักงานให้กับเธอนะคะนางเอกได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียมากและคิดว่าเขาจะต้องไล่เธอออกอยู่แล้วเธอก็เลยพูดสวนว่าไหนๆก็จะไล่ฉันออกอยู่แล้วงั้นขอพูดอะไรนิดหน่อยอย่าเรื่องมากเรื่องอาหารมีอะไรก็ยัดยัดเข้าปากไปเถอะแล้วก็ทอนเงินฉันมาด้วยตัวคุณนะไม่ใช่สองแสนวอน สองหมื่นวอนก็หรูแล้วแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะคะเพราะว่าเธอไม่ได้ถูกไล่ออกแถมยังต้องเตรียมทำอาหารให้กับไอ้ประธานที่กวนประสาทมาทานข้าวที่โรงอาหารทั้งสามมื้อเธอก็ได้บอกว่าที่โรงอาหารเนี่ยไม่มีไส้กรอกให้คุณทานหรอกนะเขาก็ได้กวนประสาทเธอบอกว่ามีอะไรผมก็จะกระเดือกลงไปก็แล้วกันขอบอกว่าเจ้าประธานคนนี้กวนประสาทสุดยอดระหว่างที่เธอมาเสิร์ฟอาหารให้กับเขาเลขาคิมก็ได้ถามว่าท่านประธานรู้จักเธอด้วยหรอเขาจึงบอกว่าเราเคยเข้าคลาส one day ด้วยกันและเขาก็แกล้งทำเป็นว่าลืมโทรศัพท์ให้เลขาคิมมาออกไปเอาให้หน่อยเพื่อที่เขาจะคุยกับนางเอกสองต่อสองเธอก็ได้บอกว่าเธอจะทำเมนูเหมือนเดิมด้วยกันสามมื้อเพื่อที่จะให้ประธานเบื่อแต่เขาก็พูดสวนว่าผมเคยบอกแล้วผมไม่เบื่อกับผู้หญิงที่ผมถูกใจ ผมก็จะไม่เบื่อ ทั้งสองคนจ้องตากันไปกันมา จังหวะนั้นเลขาคิมมาก็ได้แอบมองทั้งสองคนอยู่นะคะ ทั้งสองคนไม่รอช้า ไปแอบแซบกันต่อในห้องเตรียมอาหาร และเราก็จะได้รู้นะคะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นนิยายออนไลน์เรียลไทม์ชื่อเรื่องว่าเมนูแซบท่านประธาน ซึ่งตอนนี้นิยายออนไลน์เรื่องนี้กำลังโด่งดังและมีคนชอบมากมาย ซึ่งคนที่แต่งเรื่องนี้ก็คือนางเอกของเรานะคะ ชื่อนำจายอน เธอได้ตั้งใจแต่งนิยายของเธออย่างขยันขันแข็ง ตั้งแต่เช้าจดมืด เนื่องจากนิยายเป็นที่กำลังโด่งดัง ก็มักจะมีเกรียนคีย์บอร์ด เธอนะคะตั้งใจฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด แต่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากส่งจดหมายขอโทษของหมอนั่นมาให้เธอ ตอนเช้านางเอกก็ได้ไปที่สถานีตำรวจ แล้วก็บังเอิญมาเจอกับไอ้เกรียนคีย์บอร์ด เธอได้โยนจดหมายขอโทษใส่หน้าเขา พร้อมกับบอกว่าคิดว่าเขียนจดหมายสำนึกผิด และจะให้ฉันอภัยที่คุณน่ะไปแช่งให้ฉันตายเหรอคะ คุณด่าฉันนะไม่ได้หวังให้ฉันไปตาย แต่ตั้งใจให้ฉันเจ็บปวด งั้นฉันก็ต้องเจ็บปวดตามที่คุณต้องการ จากนั้นนะฉันก็ต้องให้อภัยคุณงั้นหรอ อย่าเขียนมาอีกเลยเพราะว่าฉันจะไม่ยกโทษให้ เขาก็ได้บอกว่าแล้วแต่คุณเลย ผมก็ไม่ได้อยากให้คุณยกโทษให้ แต่อย่างน้อยจดหมายนั่นนะผมเขียนมาจากใจจริง เพราะว่าผมมาสำนึกผิดจริง ๆ แล้วผมก็อยากขอโทษจริง ๆ จากใจ ต้องทำยังไงคุณถึงจะเชื่อผม มีวิธีไหนบ้างที่คุณจะเชื่อผมได้ เธอก็พูดสวนว่างั้นก็ไปตายซะ นั่นคือสิ่งที่คุณนะพิมพ์ใส่ฉันเป็นร้อยๆรอบ จนฉันน่ะเก็บเอาไปคิดเป็นร้อยๆหน ว่าฉันน่ะควรจะต้องไปตายหรือเปล่า คุณก็ลองคิดบ้างสิว่าคุณน่ะสมควรจะอยู่ไหม จังหวะที่เกรียนคีย์บอร์ดกำลังเก็บจดหมายสำนึกผิด มันได้ปลิวไปอยู่กลางถนนทำให้มีรถสิบล้อพุ่งมาจะชนเขานะคะนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เธอได้ยืนอึ้งแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นนะเธอก็เป็นลมหมดสติไปเลยนะคะ พอเธอตื่นขึ้นมาอีกทีผอ.โรงพยาบาลก็ได้เรียกเธอว่าซอยอนซอ แถมยังบอกอีกว่าถ้าคุณเป็นอะไรไปหรือว่าตาย ประธานได้เอาผมเละแน่ นางเอกก็งงแล้วก็คิดว่านี่เขาเป็นแฟนคลับนิยายของฉันเหรอเนี่ย นางเอกจึงขอบคุณที่เขานั้นติดตาม นิยายเรื่องเมนูแซ่บท่านประธานของเธอผอ.โรงพยาบาลที่เห็นว่านางเอกอะยังดูมึนและยังดูไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงให้เธอนอนพักต่ออีกสักหน่อย นางเอกก็ได้มองดูรอบๆห้อง แล้วก็เห็นว่าห้องที่เธออยู่เนี่ยมันหรูหรามาก จังหวะที่เธอหันไปเจอกระจก เธอก็ต้องตกใจว่าทำไมผมของเธอถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงยาวแล้วล่ะ นี่ฉันนอนหลับไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย เธอได้หาโทรศัพท์แล้วก็เปิดดูตู้เสื้อผ้า เธอก็สงสัยว่าเสื้อผ้าพวกนี้เป็นของใคร เธอได้เห็นบัตรพนักงานที่เขียนว่าซอยอนซอ ชื่อเดียวกับตัวละครหลักในนิยายที่เธอเขียน พอเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู รูปภาพหน้าจอหลักของเธอใส่ชุดคล้ายนักโภชนาการ เธอก็ไม่อยากจะเชื่อ พอเธอกดสแกนนิ้วมือในโทรศัพท์ได้ นั่นจึงจะทำให้เธอจะเป็นลมอีกรอบ พวกพยาบาลก็ได้ซุบซิบนินทา บอกว่านางนี่แหละทำทุกวิถีทางเพื่ออ่อยประธานคันฮาจุน ก็เลยได้อยู่ห้อง วี ไอ พี ของโรงพยาบาลสินะ นางเอกก็ได้รีบแต่งตัวแล้วออกจากห้อง เธอก็ได้สับสน และก็คิดว่านี่อาจจะเป็นความฝัน จังหวะนั้นประธานคังฮาจุนก็ได้รีบมา พอเธอเห็นหน้าเขาก็ต้องตกใจ เพราะหน้าของหมอเนี่ยเหมือนเกรียนคีย์บอร์ด เขาก็ได้บอกว่าคุณต้องพักผ่อนนะยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาล เธอก็ได้ถามว่าคุณเป็นคนพาฉันมาโรงพยาบาลหรอ เขาก็ได้บอกว่าดูเหมือนว่าคุณจะหายแล้วนะ แต่ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะเครียดจนถึงขั้นเป็นลมขนาดนี้ คุณซอยองซอ พอนางเอกได้ยินเขาเรียกชื่อเธอว่าซอยอนซอ นั่นจึงทำให้เธอรู้ทันที ว่าเธอเข้ามาอยู่ในนิยายที่ตัวเองเขียน จังหวะนั้นนะผอ.โรงพยาบาลก็ได้ลงมา แล้วก็ตะโกนเรียกท่านประธานคังฮาจุน นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ จากตัวละครหลักในนิยายที่เธอเขียน รูปร่างหน้าตาของเขาไม่ใช่แบบนี้นี่นาทำไมใบหน้าของเขากลายเป็นหน้าตาของไอเกียนคีย์บอร์ดได้ล่ะนางเอกก็ได้ถามย้ำอีกครั้ง นี่คุณเป็นท่านประธานจริงๆหรอ เขาจึงบอกว่าผมอะคือคังฮาจุน นางเอกก็ได้ผลักตัวเขาแล้วรีบวิ่งหนี เธอได้รีบวิ่งขึ้นไปบนรถเมล์แล้วเธอก็ได้เห็นว่าภายนอกเมืองนั้นมีแต่ใบหน้าของพระเอก ตั้งแต่จอโฆษณาจนไปถึงป้ายต่างๆ นางเอกจึงตะโกนออกมาว่ามันคือเมืองอะไรกันวะเนี่ยทำไมไอเกียนคีย์บอร์ดคนนี้มาเป็นพระเอกของฉันได้ยังไง นางเอกก็ได้สังเกตเห็นนะคะ ว่ารถเมล์เนี่ยมันวนมาที่เดิมซ้ำๆ แล้วก็เจอกับไอ้ท่านประธานเนี่ยที่รออยู่ตรงป้ายรถเมล์ตลอด นางเอกจึงรีบไปถามคนขับรถเมล์แต่คนขับรถเมล์กลับเป็นคนเดียวกับผอ.โรงพยาบาล นางเอกก็ได้ถามว่าทำไมรถเนี่ยถึงวนกลับมาที่เดิม คนขับรถก็ได้บอก เพราะว่ามันยังมีฉากเด็ดของตอนนี้อยู่ไงล่ะ และนางเอกก็ได้วาร์ปมาในตอนที่เธออยู่ในห้องผู้ป่วย เธอกำลังยืนกอดกับท่านประธาน เขาได้บอกให้เธออย่าไปสนใจข้อความหรือแชทที่คนอื่นนะว่าร้ายเธอ ไม่ว่าใครพูดว่าอะไร แต่ว่าคนที่เริ่มชอบคุณซอยองซอก่อน ก็คือผม ผมนะชอบคุณนะคุณซอยองซอ นางเอกก็ได้บอกว่าทุกอย่างที่โพสในกระทู้ก็ไม่ใช่เรื่องโกหกทั้งหมดหรอก ที่ว่าร่างกายของซอยอนซอทำให้ประธานคังฮาจุนคลั่งไคล้จนแทบบ้า นางเอกก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายหรือคำพูดอะไรได้นะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นไปตามพล็อตละครนิยายที่เธอเขียนเลย แล้วทั้งสองคนนะก็เข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่ม พอนางเอกอะสามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ เธอก็ใช้ฟันกัดไปที่ปากของเขา และก็รีบผลักตัวเขาออก จากนั้นเธอก็รีบไปแปรงฟัน พร้อมกับบ่นว่าฉันยังจัดการไอเกียนคีย์บอร์ดนั้นยังไม่สาสมเลย แต่เนี่ยมาจูบกันแล้ว นางเอกก็คิดว่าถ้างั้นไม่ว่ายังไง ฉากสำคัญมันก็ต้องเกิดขึ้นนะสิ แต่ว่าฉันก็ไม่มีทางควบคุมร่างกายตัวเอง ได้ด้วยอะสิ แต่ฉันเป็นคนเขียนเองนะทำไมถึงหยุดไม่ได้ล่ะ งั้นฉากต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ ซอยอนซอจะออกจากโรงพยาบาล แล้วก็จบด้วยที่บนเตียงของบ้านของท่านประธาน งั้นชีวิตฉันก็จบสิ้นแล้วสิ ประธานได้เข้าไปหานางเอกที่ห้องผู้ป่วย แต่ก็ไม่เจอเธอ ไม่ว่าจะตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาจึงไปดูที่กล้องวงจรปิด เขาก็สงสัยว่าทำไมเธอนั้นน่ะถึงหายตัวไปตลอดเลย ทำไมถึงไม่อยากจะพบหน้าเขาผอ.โรงพยาบาลจึงบอกเขาว่า งั้นก็ขังเธอไว้สิ จะได้ไม่ต้องหายไปอีก แล้วประธานก็ได้เห็นนางเอกผ่านกล้องวงจรปิด และเขาก็ได้วิ่งตามเธอนะคะ นางเอกพยายามหนี เธอได้ไปแอบที่เตียงผู้ป่วยห้องฉุกเฉิน แต่ท่านประธานก็จับเธอได้อยู่ดี ไม่ว่าเธอจะวิ่งหนีออกไปที่ไหน ท่านประธานก็มักจะตามเธอทันเสมอ นางเอกนะคะ อับจนหนทาง ไม่รู้ว่าจะหนียังไง เธอก็ได้เกิดไอเดีย ถ้าตัวเอกของเรื่องนี้ตาย โลกใบนี้ก็จะหายไปด้วย เธอจึงไปยืนอยู่บนดาดฟ้า และเตรียมที่จะกระโดดลงมา นางเอกก็ยังคิดอีกว่า ถ้าฉันตายในฐานะซอยอนซอ ฉันจะกลับไปเป็นนำใจยอน และท่านประธานนั่นก็ต้องกลับไปเป็นไอเกียนคีย์บอร์ด และนางเอกก็ได้กระโดดลงมา ท่านประธานที่เห็นแบบนั้นก็พร้อมจะกระโดดมารับเธอ เขาบอกฉากเนี้ยเหมือนหนังฮีโร่เลยล่ะ โคตรจะเวอร์มาก และแล้วประธานก็ได้รับนางเอกของเราสำเร็จ เขาได้อุ้มนางเอกเอาไว้ในอ้อมแขนของเขา นางเอกถึงกับต้องอุทานออกมาว่าไอ้บ้าพระเอกนิยายเอ้ย ทุกคนก็ต่างส่งเสียงเชียร์ให้กับทั้งคู่ ท่านประธานได้พาเธอกลับมาที่บ้าน นางเอกได้ลองจดทฤษฎีความเป็นไปได้ของนิยายที่เธอเขียนนะคะ ข้อแรกเนื้อเรื่องในนิยายยังไงก็ต้องเกิดขึ้น ข้อสองพอเธอได้ยินเสียงดนตรี ร่างกายของเธอก็จะขยับตัวไม่ได้ ส่วนข้อ สาม ข้อสุดท้าย เพิ่งเกิดไปเมื่อไม่นาน คือตัวเธอนั้นจะไม่มีทางเสียชีวิต และนิยายเรื่องนี้ก็จะไม่ได้จบลง แบบนี้ไอ้เกรียนคีย์บอร์ดนั่นก็ไม่มีทางเสียชีวิตได้เหมือนกัน มีทางเดียวก็คือจะต้องเล่นฉากจบกับหมอนั่นนางเอกคิดได้ยังไม่ทันไร เสียงดนตรีก็ดังขึ้นที่ข้างหูของเธอ มันตัดไปสู่ฉากวาบหวิว ที่เธอไม่มีทางหนีมันไปได้ ฉากนี้ท่านประธานจะหยิบน้ำมันนวดอะอโรมาเข้ามาในห้อง แล้วร่างกายของนางเอกนะคะ ก็ไม่ฟังอะไรที่เธอสั่ง เริ่มเล่นต่อบทฉากนั้น เป็นฉากติดเรทที่เธอกับเขามีอะไรกันอย่างแซ่บเร่าร้อน ภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้านางเอกที่ตื่นขึ้นมา เธอก็สงสัยด้วยฉากนี้มันไม่ได้จบด้วยการนวดน้ำมันหรอกหรอทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นฉากสุดท้ายแล้วเนี่ย ฉันก็ออกไปจากในโลกนิยายนี้ไม่ได้หรือเปล่า ทางด้านท่านประธานก็ได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาล ว่านางเอกมีภาวะสูญเสียความทรงจำ เขาจึงพูดออกมาว่าว่าแล้วเชียว ถึงว่าเธอถึงจำอะไรไม่ได้ และก็วิ่งหนีเขาตลอด จังหวะนั้นนางเอกก็ได้เดินดิ่งๆมาหาเขา พร้อมกับคิดในใจ เวลาฉันเขียนนิยายโรแมนต์รักในยุคปัจจุบัน มันจะต้องจบแบบ happy ending เสมอ ถ้าฉันเล่นถึงจุดจบฉากนี้แล้วก็ ฉันอาจจะหลุดออกไปจากโลกนิยายนี้ก็ได้ แล้วเธอก็ค่อยๆถอดชุดของตัวเอง พร้อมกับยื่นมือไปจับคางของเขา แล้วก็บอกว่างั้นเรามาทำให้จบกันเลยดีไหม เขาก็ได้ดึงตัวเธอลงมาบนเตียง พร้อมกับค่อยๆจะเข้าไปจูบเธอนะคะ แต่เธอก็รีบขัดบอกว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม เขาก็ได้ใส่เสื้อให้กับเธอ และก็บอกว่ากับคนเมาผมยังพอทำลง แต่กับคนป่วยที่ไม่ยินยอมพร้อมใจ ผมมาทำไม่ลงหรอกครับ จังหวะนั้นเลขาคิมก็ได้เข้ามานางเอกที่เห็นใบหน้าของเขาก็ต้องตกใจ พร้อมกับอุทานพูดขึ้นมาว่าโยฮาจุน อย่าบอกนะว่าหมอเนี่ยคือเลขาคิม กลายเป็นว่าจากตัวหลักในนิยายที่เป็นพระเอกกลายเป็นเลขาคิมซะได้ ท่านประธานก็รีบพาตัวนางเอกไปโรงพยาบาล เพราะเห็นว่าเธอจำเลขาคิมไม่ได้ ก็กลัวว่าสมองของเธอจะมีอะไรผิดปกติ เลขาคิมที่เห็นแบบนั้นก็ดูไม่พอใจ เขาก็ได้คิดว่าเยนนี่มาอ่อยคังฮาจุนยังไม่พอ ยังแกล้งทำเป็นบ้าอีกเหรอเนี่ย จะไม่ยอมไปจากฉันง่ายๆเลยใช่ไหมยายซอยองซอ ในรถนางเอกก็ได้บอกกับท่านประธาน ไม่ต้องพาฉันไปโรงพยาบาลหรอก แต่ว่าท่านประธานก็ไม่ยอม จะพาเธอไปโรงพยาบาลให้ได้ เพราะกลัวว่าเธอจะเป็นอะไรขึ้นมาอีก เธอก็ได้บอกว่าคนที่เป็นอะไรไม่ใช่ฉันหรอก น่าจะเป็นไอเกียนคีย์บอร์ดมากกว่า ป่านนี้คงจะตุยไปแล้ว เพราะงั้นนะเธอก็เลยโดนลงโทษอยู่แบบนี้ไง ไหนจะเรื่องที่ไอเกียนคีย์บอร์ดกลายมาเป็นประธาน และรักแรกของฉันน่ะกลายเป็นแฟนเก่า ที่นี่มันนรกสำหรับเธอชัดๆ ท่านประธานก็ไม่เข้าใจที่เธอพูดนะคะ และก็สงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นนรกสำหรับเธอล่ะ เธอก็ได้บอกว่าเพราะคุณนะใช้ชื่อรักแรกของฉัน ทั้งที่หน้าตาไม่ใช่ ฉันนึกถึงหน้าของรักแรกของฉันนะตอนแต่งนิยายเรื่องนี้ พระเอกของเรื่องเลยชื่อคังฮาจุน และตอนนี้ฉันติดอยู่ในร่างของนางเอกที่ชื่อว่าซอยอนซอ และตอนนี้รักแรกของฉันกลายเป็นตัวร้าย นางเอกก็คิดว่าพูดไปอ่ะท่านประธานก็คงไม่เชื่อ แต่เขาก็บอกว่าผมเชื่อในสิ่งที่คุณพูด ตัดภาพมาอีกที เขาได้พาเธอมาที่โรงพยาบาล จับเธอเข้าเครื่องสแกนสมอง นางเอกถึงกับโวยวาย ไหนคุณบอกว่าเชื่อฉันไง ไอเกียนเอ้ยปล่อยฉันไปนะพอตรวจเสร็จเรียบร้อยนางเอกก็ได้ถามท่านประธานว่าผอ.โรงพยาบาลว่ายังไงบ้างเขาก็ได้บอกว่าโชคดีที่สมองไม่ได้กระทบกระเทือนหรือว่ามีปัญหาอะไรความทรงจำก็ปกตินางเอกก็ถึงกับบ่นเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าฉันปกติดีนี่ยังไม่เชื่อฉันอีกหรอเขาก็พูดสวนว่าผมเชื่อคุณทุกอย่างเธอก็ถามว่ายกเว้นเรื่องนิยายกับเกียนคีย์บอร์ดที่ฉันพูดใช่ไหมที่คุณไม่เชื่อฉันเธอก็ได้เรียกแท็กซี่เพื่อจะนั่งรถกลับบ้านแต่ว่าเธอไม่มีเงินนะคะท่านประธานก็ยื่นเงินให้เธอเธอก็ได้หยิบทั้งกระเป๋าตังค์เขาเอาไปหมดเลยท่านประธานก็แสนจะน่ารักยิ้มให้อย่างเดียวแล้วก็ตามใจเธอขั้นสุดนางเอกก็ได้บ่นอยู่คนเดียวรักแรกมาอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆจะให้ happy ending กับไอเกียนคีย์บอร์ดได้ยังไงฉันจะต้องไปจากที่นี่ให้ได้แต่มันจะต้องทำยังไงกันเล่าฉันถึงจะได้ออกไปจากโลกในนิยายคนขับแท็กซี่ก็ได้บอกเธอนะคะว่าถึงแล้วมาจอดอยู่ที่หน้าบริษัทของท่านประธานพร้อมกับบอกว่าให้รีบลงไปสิมาถึงบทนี้ฉากนี้แล้วนางเอกก็ได้นึกฉากต่อไปที่จะถึงก็คือเป็นฉากที่เธอติดอยู่ในห้องเย็นเธอพยายามเคาะขอให้คนช่วยนางเอกก็ได้มาทำงานเธอก็บ่นพึมพำอีกแล้วฉันจะเปลี่ยนฉากจบก็ไม่ได้ท่านประธานก็ถามว่าไหนบอกว่าจะกลับบ้านไงคิดถึงผมก็เลยมาหาผมเหรอนางเอกก็รีบเถียงบอกว่าไม่ใช่สักหน่อยเขาก็ได้หันไปมองอาหารที่เธอตักมันเป็นทงคัตสึพร้อมกับพูดว่าแต่ผมว่าใช่ว่าคุณนะคิดถึงผมนางเอกก็จำได้ว่าฉากในนิยายที่เธอเขียนถ้าในโรงอาหารมีเมนูทงคัตสึวันนั้นน่าจะมีเรื่องดีๆเสมอคือเธอกับเขาจะนัดแซบกันนั่นแหละนางเอกก็ได้เอาทงคัตสึมาเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะโดยเธอได้ใส่ซอสมะเขือเทศให้กับเลขาคิมเป็นรูปหัวใจส่วนกับท่านประธานเป็นรูปกากบาทเลขาคิมจึงดึงนางเอกออกมาคุยกันสองต่อสองและก็ด่าเธอว่าเธอนี่มันบ้าจริงๆทำเป็นจำฉันไม่ได้ต่อหน้าท่านประธานแถมยังจะมาอ่อยฉันต่อหน้าเขาอีกเธอก็ได้บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะฉันก็แค่รู้สึกดีใจที่ได้เจอนายอีกแล้วนายก็ชอบทงคัตสึเขาก็ได้โมโหแล้วก็บอกว่างั้นก็บอกคังฮาจุนไปเลยสิว่าพวกเราเคยคบกันเธอแค่อยากปั่นหัวฉันใช่ไหมหรือว่าเธอกำลังหลอกใช้ฉันเพื่อทำให้คังฮาจุนหึงคังฮาจุนเบื่อเธอแล้วหรือไงเธอน่ะมันไม่คู่ควรอะไรกับเขาหรอกเธอมันเป็นแค่ของเล่นชั่วคราวของคังฮาจุนเดี๋ยวก็โดนเขี่ยทิ้งแล้วนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจเพราะใบหน้าของเขาคือรักแรกของเธอเธอก็ยิ่งชอบที่เขาเลวพร้อมกับบอกว่ามาแย่งนางเอกจากพระเอกไหมล่ะมาเป็นม้ามืดในนิยายหลายเรื่องก็ทำแบบนี้นะเลขาคิมจึงพูดสวนอย่าบอกนะว่าเธออยากจะกลับมาคบกับฉันอีกถ้าฉันเคี้ยวหมากฝรั่งจนคายทิ้งแล้วแล้วคนอื่นมาเคี้ยวต่อแล้วก็คายทิ้งทำไมฉันต้องกลับไปเคี้ยวมันอีกล่ะเธอมันคือหมากฝรั่งที่ฉันกับคังฮาจุนนะเคี้ยวและคายทิ้งไม่มีค่าอะไรมากกว่านั้นท่านประธานได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเข้ามาต่อยหน้าเลขาคิมเข้าไปเต็มๆนางเอกก็รีบเข้ามาห้ามแล้วก็พูดบอกว่าคังฮาจุนนายเป็นอะไรหรือเปล่าท่านประธานก็พูดสวนผมตั้งหากคือคังฮาจุนคนที่รักซอยอนซอก็คือผมและคนที่ซอยอนซอรักก็คือผมและเขาก็ได้ดึงตัวนางเอกอะออกไปจากตรงนั้นนางเอกก็ได้บอกท่านประธานอย่ากดเลขาคิมมากเกินไปเลยที่หมอนั่นทำแบบนั้นนะเพราะเป็นตัวร้ายในนิยายฉันเป็นคนเขียนให้เขาเป็นตัวละครเลวๆที่คุณเป็นเศรษฐีมีความตรงไปตรงมามีความต้องการสูงที่คุณรู้สึกว่าจะเป็นจะตายถ้าไม่มีซอยอนซอมันก็เป็นแค่เรื่องในนิยายที่ฉันเขียนถึงคุณจะไม่เชื่อก็เถอะเขาก็พูดสวนว่าคุณคิดว่าผมจะเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอนางเอกจึงจะพิสูจน์ให้เขาเห็นโดยการขับรถไปอย่างไกลจากที่บริษัททั้งสองคนมาถึงที่ทะเล เธอก็ได้บอกว่าฉันจะพิสูจน์ว่าโลกใบนี้และคุณเป็นแค่นิยายที่ฉันเขียนแต่ฉากจบของบทนี้นั่นก็คือคืนนี้ฉันจะถูกขังอยู่ในห้องแช่แข็งของโรงอาหารของบริษัทในอีกหนึ่งนาทีมันจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่เชื่อนะคะแล้วก็บอกว่ากว่าเราจะมาถึงเนี่ยมันใช้เวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงครึ่งคุณจะกลับไปถึงบริษัทได้ยังไงภายในหนึ่งนาทีน่ะเธอก็บอกว่าฉันถึงพาคุณมาที่นี่ไงว่าฉันน่าจะกลับไปถึงบริษัทภายในหนึ่งนาทีไม่ได้ในนิยายของฉันน่ะคนเดียวที่ช่วยซอยอนซอได้คือคุณคังฮาจุนเท่านั้นมีแค่คุณเท่านั้นที่จะช่วยฉันออกจากห้องแช่แข็งได้ได้โปรดเชื่อฉันเถอะนะถ้าคุณไม่มาช่วยฉันนะฉันต้องตายในห้องแช่แข็งแน่ๆและแล้วนางเอกก็ได้ยินเสียงดนตรีนะคะเธอก็ได้บอกเขาว่าเธอหนาวมากท่านประธานกำลังถอดเสื้อของตัวเองจะให้เธอสวมแต่แล้วเธอก็หายไปนางเอกได้ว่ามาอยู่ในห้องโรงอาหารของบริษัทเธอได้ถูกขังอยู่ในห้องแช่แข็งจริงๆทางด้านท่านประธานก็ได้เห็นทฤษฎีที่นางเอกเขียนถึงความเป็นไปได้ของตัวละครในนิยายและเรื่องที่นางเอกเพิ่งพูดไปเขาก็ได้พูดกับตัวเองถ้าฉันเชื่อเรื่องทั้งหมดงั้นกลายเป็นว่าความรู้สึกที่ฉันน่ะมีต่อซอยอนซอทั้งหมดก็เป็นเรื่องโกหกนะสิแต่ถ้าฉันไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดงั้นคุณซอยอนซอก็จะตายภาพก็ตัดมาที่นางเอกนะคะได้อยู่ในห้องแช่แข็งเธอพยายามตะโกนร้องเรียกให้คนช่วยทุกคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินและก็รีบมาช่วยนะคะแต่เปิดประตูห้องแช่แข็งยังไงก็เปิดไม่ออกสักทีจังหวะนั้นท่านประธานก็ได้เดินดิ่งๆเข้ามาเขาก็ได้นึกถึงคำที่นางเอกพูดนะคะในนิยายของฉันคนเดียวที่ช่วยซอยอนซอได้คือคุณคังฮาจุนเท่านั้นพอท่านประธานจับประตูห้องแช่แข็งเท่านั้นแหละมันดันเปิดมาได้อย่างง่ายดายเขาจึงเชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดแล้วนะคะและก็รีบอุ้มเธอพาออกมาจากห้องแช่แข็งอย่างด่วนนางเอกก็ได้มองใบหน้าของเขาพร้อมกับคิดในใจยังไงตอนสุดท้ายนางเอกก็ต้องตกหลุมรักพระเอกเสมอฉันเขียนเองแท้ๆแต่ทำไมใจสั่นแบบนี้ล่ะพอมาถึงบ้านท่านประธานนางเอกก็ได้บอกว่านึกว่าคุณจะไม่มาซะแล้วรู้ไหมว่าฉันกลัวแค่ไหนในเรื่องซอยอนซอจะไม่ตายก็จริงแต่ว่าฉันน่ะมาอยู่ในร่างของนางก็เลยกลัวว่าจะมีอะไรผิดพลาดเขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ผมต้องเรียกคุณว่าคุณนักเขียนแล้วใช่ไหมพอใจไหมที่ผมมาเชื่อคุณแล้วเธอก็ได้บอกว่าแน่นอนสิคุณรู้ไหมว่าฉันอึดอัดแค่ไหนไม่รู้ว่าจะออกจากที่นี่ยังไงแถมไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดสักคนโชคดีจริงๆที่คุณเชื่อฉันแล้วเขาก็ได้ถอนหายใจพร้อมกับบ่นว่าผมจะดีใจได้ยังไงงั้นความรู้สึกรวมถึงโลกที่ผมอยู่แม้แต่ตัวผมเองมันไม่มีอยู่จริงพอเขาพูดจบก็เดินหนีเธอไปนะคะคืนนั้นท่านประธานให้นางเอกนอนอยู่ในห้องส่วนตัวเองมานอนอยู่ที่ตรงโซฟานางเอกก็ได้มาปลุกท่านประธานแต่เช้าเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงมาปลุกเขาเร็วเขาก็ได้ถามว่าวันนี้มีฉากใหม่เริ่มตอนเช้าตู่งั้นหรอนางเอกก็ได้บอกว่าอยากรู้ก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วล่ะเธอได้พาเขามาที่ร้านทำไส้กรอกมันคือร้านไส้กรอกที่เขาเคยกินเมื่อตอนเป็นเด็กเป็นจุดกำเนิดไส้กรอกที่เขาตามหามาโดยตลอดเขาก็ได้สงสัยว่าเธอรู้จักที่นี่ได้ยังไงหรือว่าเนี่ยเป็นพล็อตเรื่องที่เธอว่าเขาก็ได้บอกว่าเธอไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วตอนนี้เขาเชื่อเธอทุกอย่างเธอก็ได้บอกว่าฉันไม่ต้องการพิสูจน์อะไรเพิ่มเธอได้พาเขาเข้าไปด้านในแล้วก็ไปที่ด้านหลังร้านเธอได้หาซอสที่หมักไว้ทางด้านท่านประธานก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรเขาจึงจับมือเธอที่จิ้มซอสนั่นน่ะมาเข้าปากของตนเองจังหวะนี้นางเอกของเราก็เริ่มรู้สึกเขินและก็ใจสั่นพร้อมกับบอกว่ามันก็คือซีอิ๊วจากนั้นเธอก็ได้ไปทำซีอิ๊วผัดไส้กรอกในวัยเด็กที่เธอเคยทานให้กับเขานะคะที่จริงแล้วร้านนี้เป็นของคุณยายของซอยอนซอ ท่านได้ทำสูตรเนี้ยให้เธอกิน ท่านประธานก็ได้ถามเธอว่าผมจะทำยังไงกับความรู้สึกของผมดี เพราะว่าผมมารักซอยอนซอมาก แต่ตอนนี้คุณบอกว่าคุณนะไม่ใช่เธอ และคุณนะก็อยากจะหนีไป นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกเสียใจและก็เศร้ามาก เธอก็ได้พูดสวนว่าถ้าโลกใบนี้มันคือส่วนหนึ่งของฉัน งั้นซอยอนซอก็คือส่วนหนึ่งของฉันเหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็คือซอยอนซอค่ะ แล้วเธอก็คีบไส้กรอกป้อนเขานะคะ ทั้งสองคนเนี่ยดูมีความสุขมาก แล้วท่านประธานก็ได้ถามเธอนะคะ มีอะไรที่เธออยากทำในโลกใบนี้ไหมนางเอกของเราก็ได้ยิ้ม ทีนี้ก็มาดูสิ่งที่เธออยากจะทำในโลกใบนี้กัน อันดับแรกเธอพาพระเอกไปช้อปปิ้ง ชี้ของในชั้นตั้งแต่ชั้นบนจนถึงชั้นล่าง ให้ซื้อไปให้หมด ยังไม่พอแค่นั้นเธอยังนั่งเครื่องบินไปถึงญี่ปุ่น เพื่อไปกินซูชิ แถมยังไปต่อของหวานที่ปารีส และยังมาที่ประเทศไทย มานวดตัวให้ผ่อนคลาย และที่สุดท้ายก็ที่โซลประเทศเกาหลี เธอได้อยากมาดูหนังในรถ ท่านประธานที่เห็นหน้านักแสดงในจอ ซึ่งถามว่าทำไมหน้านักแสดงคนนี้ถึงหน้าเหมือนผมจัง นางเอกก็ได้หัวเราะ และก็บอกว่านักแสดงผู้ชายในโลกใบนี้หน้าเหมือนคุณกันหมดแหละ เพราะว่าคุณหล่อสุดในจักรวาลโลกนี้แล้ว แต่เขาก็ได้บอกว่าแหมผมไม่อยากเป็นคนเดียวมากกว่านะสิ จากนั้นเขาก็ได้พาเธอมาเดินเล่น และก็ถามอีกว่ามีอะไรอีกไหมที่โลกใบนี้ที่คุณอยากทำ เธอได้จับมือท่านประธาน และก็บอกว่านี่ไงคะสิ่งที่ฉันอยากจะทำ เขาก็ได้พูดส่วนว่าผมจะทำให้คุณทุกที่ทุกเวลา จังหวะนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงพ่อของตัวเองนะคะ เรียกว่าจายอน จายอนพ่ออยู่นี่ แล้วเธอก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียน วิ่งไปหาพ่อนะคะ พ่อได้บอกว่าจายอนของพ่ออยากกินอะไร พ่อน่ะจะซื้อให้ทุกอย่าง แต่พอเธอบอกอยากทานนู่นทานนี่พ่อก็ห้าม เพราะมันเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ พ่อก็คือเป็นห่วงนั่นแหละ แล้วเด็กคนนั้นก็ได้หันมามองหน้านางเอก พร้อมกับยิ้มให้นะคะ นางเอกของเราก็ได้น้ำตาไหล พร้อมกับพูดว่านี่มันคือโลกในความฝันของฉันจริงๆ เพราะความเป็นจริงแล้วพ่อของนางเอกไม่ได้ใจดีและดูเป็นห่วงเธอขนาดนี้ ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าและก็เด็กคนนั้นก็คือจินตนาการของเธอ ที่เธอวาดฝันว่าอยากให้พ่อเป็นแบบนั้น จังหวะนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงดนตรี ทั้งสองคนได้มาอยู่ฉากบนเตียง ท่านประธานก็สับสนและถามว่านี่มันคืออะไรกัน นางเอกก็ได้บอกว่าคือว่าเนี่ยมันเป็นฉากสำคัญของบทนี้ ที่พวกเราต้องมีอะไรกัน และมันจะต้องเกิดขึ้น เวลาที่ได้ยินเสียงเพลงนี้ขึ้นมา ร่างกายของฉันนั้นมันจะไม่ยอมฟังคำสั่งเลย แต่ว่านางเอกก็สงสัยทำไมตอนนี้ฉันสามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้แล้วล่ะ ท่านประธานจึงไม่รอช้านะคะ คว้าตัวเธอเข้ามาจูบ และทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกันอย่างเร่าร้อน ภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้า ทั้งสองคนก็สงสัยทำไมเมื่อคืนเราถึงจำอะไรกันไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่ามันคือฉากสำคัญนะ นางเอกก็สงสัยแล้วก็ไม่รอช้า จัดกับพระเอกต่ออีกสักรอบ แต่ทั้งสองคนก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดี นางเอกก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอก็จัดกับพระเอกต่ออีกรอบ นางเอกก็สงสัย มันแปลกจัง เหมือนฉันน่ะกับความทรงจำเนี้ยถูกตัดออกไป นางเอกก็จำได้ว่าบกได้โทรคุยกับเธอ ว่ามีคนอ่านนิยายการ์ตูนออนไลน์เรื่องเมนูแซบท่านประธานไม่ได้ ทางบริษัทอยากปรับเวอร์ชั่นเซ็นเซอร์ออกไป เป็นเรทสิบห้าบวกนางเอกก็บ่นว่าทำไมฉันต้องติดอยู่ในเวอร์ชันสิบห้าบวกด้วยนี่เธอก็จะจัดกับท่านประธานอีกสักรอบแต่ท่านประธานมีประชุมเขาต้องไปทำงานจริงๆนางเอกก็ถามว่าตอนนี้งานสำคัญกว่าหรอฉากนี้ระหว่างเราอาจหายไปก็ได้เขาก็ได้จุ๊บเธอแล้วก็บอกว่าซอยอนซอฉากนี้ไม่มีก็ได้ครับขอแค่มีคุณก็พอแล้วก่อนท่านประธานจะไปทำงานก็ได้บอกกับนางเอกว่าผมตามสืบแล้วสรุปว่าคนที่ขังคุณไว้ในห้องแช่แข็งก็คือเลขาคิมถึงคุณจะเขียนให้เขาเป็นคนเลวแต่ผมก็จะไม่ปล่อยไปง่ายๆและผมก็ไล่เลขาคิมออกแล้วด้วยเหมือนนางเอกจะรู้ว่าฉากต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นท่านประธานที่เห็นว่าสีหน้าเธอดูกังวลจึงถามว่าไอ้เลขาคิมมันจะมาทำอะไรเธออีกไหมฉากต่อไปจะเป็นยังไงเธอจึงพูดกับเขาว่าเราจะตื่นมาด้วยกันทุกเช้าและจะเข้านอนพร้อมกันทุกคืนมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราแล้วล่ะเราจะใช้ชีวิตนี้เหมือนว่าเราไม่มีวันตายคุณรู้ใช่ไหมว่าตัวเอกของเรื่องจะไม่มีวันตายระหว่างที่ท่านประธานกำลังจะขับรถออกไปนางเอกก็รู้ทันทีว่าฉากต่อไปจากนี้เลขาคิมตั้งใจขับรถจะมาพุ่งชนเธอแต่บทในนิยายที่เธอเขียนยังไงนางเอกก็จะไม่ตายจังหวะที่เลขาคิมขับรถพุ่งมาจะชนเธอนะคะท่านประธานที่เห็นแบบนั้นก็รีบมาขวางเขาได้ผลักตัวนางเอกและตัวเองอ่ะได้รับบาดเจ็บแทนนางเอกก็รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเธอก็ได้สงสัยว่ามันจะต้องมีอะไรผิดพลาดสิฉันควรจะถูกรถของเลขาคิมชนแต่ทำไมถึงกลายเป็นคุณคังฮาจุนได้จังหวะที่หมอออกมานางเอกก็ถามว่าคุณคังฮาจุนเป็นอะไรไหมหมอก็ได้บอกว่าโชคดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไรคุณคังเป็นพระเอกนี่นาเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติดเบอร์นั้นเหมือนพระเอกนิยายคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดในชีวิตเขานะตัวแปรอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าต่อจากนี้ไปมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนางเอกก็ได้ถามผอ.โรงพยาบาลงั้นฉันก็จะทำยังไงดีแต่แล้วผอ.ก็ได้หายตัวไปนะคะนางเอกก็ได้จับมือท่านประธานพร้อมกับพูดว่าขอโทษนะคะคุณคังฮาจุนตอนเช้าพยาบาลก็ได้แจ้งนางเอกนะคะว่าคุณคังฮาจุนนะฟื้นแล้วนางเอกก็รีบวิ่งไปห้องผู้ป่วยแต่เธอกลับไม่เจอเขาเธอได้เจอเขาอยู่บนดาดฟ้าพร้อมกับพูดว่าฉันเป็นห่วงคุณนะคะคนไข้ไม่ควรเดินไปเดินมาแบบนี้นะเขาก็พูดสวนว่าผมไม่เป็นไรคุณบอกเองนี่ว่าพระเอกอาจจะไม่ตายนางเอกก็พูดสวนว่าก็ใช่แล้วทำไมคุณถึงเสี่ยงชีวิตมารับแทนฉันฉันน่ะไม่ตายหรอกตามบทเดิมมาฉันควรถูกรถชนเขาก็พูดสวนว่าผมทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้และต่อไปก็จะไม่ให้เกิดขึ้นด้วยคุณรู้ไหมว่าตัวเองเป็นใครสำหรับผมคุณคือคนที่ทำให้ผมมีตัวตนคนที่ทำให้ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อและเป็นผู้หญิงที่ผมรักด้วยผมรักคุณนะคุณนำจายอนไม่ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่ผมจะอยู่ข้างคุณนำจายอนตลอดไปนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เข้าไปจูบเขานะคะพร้อมกับบอกว่าเนี่ยมันคือจูบแรกของฉันท่านประธานก็บอกว่ามันไม่ใช่จูบแรกสักหน่อยและเขาก็เข้าไปจูบเธอนะคะพร้อมกับบอกว่าแบบนี้สิเขาเรียกว่าจูบแรกภาพก็ตัดมาที่นางเอกของเราได้ลืมตาเธอได้อยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็จับผมตัวเองแล้วก็รู้ว่า ผมของตัวเองสั้น งั้นแปลว่าเธอได้กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงแล้ว จังหวะนั้นเธอได้หันไปเห็นเกรียนคีย์บอร์ด เธอก็ตกใจแล้วก็อุทานออกมาว่า คุณยังไม่ตายหรอกเหรอเนี่ย เขาก็พูดสวนว่าขอโทษด้วยครับ ทั้งที่คุณสั่งให้ผมไปตาย เธอก็ได้พูดสวนว่าโล่งอกไปที โชคดีจริง ๆ ค่ะ พร้อมกับยิ้มให้กับเขาพ่อหนุ่มเกรียนคีย์บอร์ดเห็นแบบนั้นก็ยิ้มกลับ และทั้งสองคนก็มองหน้ากันและกัน แล้วซีรีส์เรื่องเมนูแซ่บท่านประธานก็ได้จบลงนะคะ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้ชม มีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย